มีรอยสัตว์ด้วย ใหม่ๆเลยนะ หมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงนี้น่าเหมาะแก่การตั้งแคมป์มากๆ อากาศเย็น เสียงธรรมชาติ เสียงน้ำไหลแล้วไม่มีเสียงอื่นรบกวน หลุมอะไร ใหญ่มากเลยพี่ เฮ้ย เหมือนจะเป็นชุดดาวเรืองเลยอะสวัสดีค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้ก็มาเข้าป่าเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะเข้าป่า เพื่อที่จะ อ่าไปดูจุดที่มีห้างนะคะ ซึ่งเป็นห้างของนายพรานอ๋อมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะยังมีอยู่ไหมอ๋อมเคยมาครั้งหนึ่งตั้งแต่เปิดคลิปแรกๆแล้วเดี๋ยววันนี้อ๋อมจะพาพี่ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปดูว่าที่นั่นยังมีคนอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีใครอยู่นะคะพี่ๆก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะไม่กดคำโฆษณา support อ๋อมอีกหนึ่งช่องทางนะคะพี่ๆวันนี้นะคะก็มาแต่เช้านะคะแล้วก็อาจจะมาแป๊บเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าง่วงนอนนะคะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะคะก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะไปทุกคนอันนี้เดินมาได้สักพักแล้วนะคะทุกคน ปกติตรงนี้จะมีน้ำไหลแต่ไม่แน่ใจว่าทำไมวันนี้น้ำไม่ไหลนะ หรือว่าฝนไม่ตกนะ น่าจะ อยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะ ป่าที่นี่จะเป็นป่าดิบชื้นนะ เป็นป่าไผ่ ดิบชื้น ไม่แน่ใจว่า ทางไปข้างบนไปไหนนะทุกคน เหมือนจะมีรอยรถรอย เท้า แต่ว่าน่าจะนานแล้ว อืมมีรอยสัตว์ด้วย ใหม่ๆเลยนะ หมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ วันนี้ค่อนข้างอึนๆมึนๆนิดหนึ่งนะคะทุกคนนอนน้อย ก็ อาจจะมาได้แค่แป๊บเดียวถ้าวันนี้มาไม่เจอ ห้างหรือว่าไม่เจออะไรก็อาจจะกลับแล้ว ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็มาเยี่ยมชมธรรมชาติเนาะทุกคน น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นไม่แน่ใจว่า ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นปลาอยู่แวบๆ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ กำลังคิดอยู่ว่า จะเดินไปทางลำธารหรือจะเดิน ไปตรงที่มันเป็นทางดี ผมไม่แน่ใจว่าทางตรงนี้มันเป็นทางไปไหนนะ หรือว่าพี่ๆเคยเห็นในช่องของใคร สามารถบอกออมได้นะ ใส่เลยคิดว่า ป่าเงียบมากสงบมากทุกคน ปกตินะ ถ้าเข้าป่าลึกเนี่ย บางทีก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่า แต่วันนี้ มันฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไร แต่ก็ดีอย่าง เหมือนจะเดินมาผิดทางนะพี่ แต่ว่ามันมีทางนี้ขึ้นไปพอดี ก็เลยจะไปดู ว่าเป็นทางไปไหนนะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อ เดินเลาะริมทางทานไปนี่แหละทุกคน ด้านบนมีขอนไม้มันจะมีกล้วยไม้สวย นี่มันมีทางขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ แปลกมาก ไปไหนกันแน่ โอ้น้ำตกสวยมากพี่พี่ ตรงนี้น่าเหมาะแก่การตั้งแคมป์มากๆ อากาศเย็น เสียงธรรมชาติ เสียงน้ำไหลแล้วไม่มีเสียงอื่นรบกวน ตรงนี้มันไม่ใช่เนินแบบเขาชันสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ยินเสียงพวก วิบากอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ไม่แน่ เราไปเรื่อยๆนะพี่ๆเราไม่รีบนะ ก็ พยายามมองซ้ายมองขวาด้วยเนาะมัน ป่ามันค่อนข้างที่จะเงียบสงบ อึมครึมเนาะ กลัวว่า ถ้ารีบ ก็ ไม่รู้ว่าจะไปเจอกับอะไรนะ ดูน้ำตกมันสวยมาก กล้องออกมันไม่ค่อยชัดด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอมีตังก่อนเก็บตังซื้อกล้องใหม่นะโทรศัพท์ใหม่ ตอนนี้เราใช้ เท่าที่เรามีไปก่อน บางทีเนาะไปถ่ายหวยไปถ่ายอะไรก็ซูมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยพี่ เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยวไว้อ๋อมเก็บตังค์ ทำงานเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึง ไปกันต่อเลยดีกว่า หลุมอะไร ใหญ่มากเลยพี่ เฮ้ย เหมือนจะเป็นชุดดาวเรืองเลยอะ ผมไม่ ไม่จับนะพี่ผมจะไม่จับเดี๋ยวใช้ไม้เขี่ย ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าใครมาวางไว้ หรือเป็นชุดของใคร อยู่ในหลุมใหญ่มากนะหลุมเนี้ย หลุมใหญ่พอสมควร ตอนเดินมาไม่เจอนะอ๋อมเมื่อกี้อ๋อมเดินทางเนี้ย ปุ๊บแต่ว่าอ๋อมน่าจะไม่ได้มอง แล้วอ๋อมก็เดินไป ชมธรรมชาติของด้านนู้น เอาไว้จ้ะทีนี้ แต่ที่แน่ๆนะอ๋อมไม่เอากลับแล้วนะเข็ดนะพี่ แค่เคลียร์ดูเฉยๆนะว่าใช่ของเขาหรือเปล่าหรือว่า ของใคร หรือว่า แบบ ดวงวิญญาณเขาถูกกักขังไว้ที่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ที่นี่ก็อากาศเงียบสงบ อึมครึมนะ อึมครึมมากๆ ผมไม่แน่ใจว่า ตอนเนี้ย ดาวเรืองมันอยู่ที่ไหน หรือว่า ดวงวิญญาณอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ เราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะพี่ๆ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้จะไปทำบุญให้ดีกว่าเนาะ เสียงนกร้องเพราะมากพี่ เดินมาไกลละ ถ้าไปต่อเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ ผมยังตกใจกับชุดดาวเรืองไม่หาย ไปดีกว่าพี่กลับดีกว่า กลับทางเดิมนะ อันนี้ถ้าไปก็เดินทางไปนู่นต่อ แต่มันสิ้นสุดทางน้ำแล้วน้ำมันมาจากฝั่งทางด้านนู้น ถ้าไปก็ไปฝั่งด้านนู้น กลับไปไม่รู้จะเจอชุดดาวเรืองอีกหรือเปล่า หรือเขาตั้งใจให้เราเจอก็ไม่รู้นะทุกคน อยู่ในหลุมเลยนะ พี่เนี่ยถ้าเดินมายังไม่เจอนะ แต่เขาอยู่ในหลุมอย่างเงี้ย เป็นชุดที่อยู่ในหลุมอะผม ตกใจนะ ไปดีกว่า ไม่ยุ่งนะทุกคนเดี๋ยวไปทำบุญให้เขาดีกว่าเนาะไม่รู้ว่าเขาจะต้องการจะสื่อสารอะไรนะ ฝนใกล้ตกแล้วนะทุกคน ตอนนี้ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยไม่มีที่หลบภัยแน่นอน เดี๋ยวออมต้องขอตัวกลับก่อนดีกว่า ชุดนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะพี่ ผมจะไม่เอาไปด้วยนะ เข็ดนะ หรือว่าทางนู้นจะเป็นทางน้ำไหลลงมาสู่หลุมนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วมีเหมือนเป็นหินเป็นชั้นๆอะ หรือว่าดวงวิญญาณถูกฝังอะไรไว้ที่นี่หรือเปล่าก็ไม่แน่นะ เมื่อกี้ยอมเดินไปข้างบนมา โอเคทุกคนเดี๋ยวอม ขอตัวเดินทางกลับดีกว่า ทุกคนค่ะตอนนี้อม กำลังเดินกลับนะแต่ว่า มานั่งพักตรงจุดที่ มีลำธารนะทุกคน อากาศก็ เย็นเยือกเลยนะ อึมครึม ระหว่างทางเนี่ยอมได้ยินเสียงของ คนนะ เสียงผู้หญิงมัน คุยกัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของใคร ไม่รู้ เอฟ ซี จะได้ยินหรือเปล่านะ ตอนนี้พยายามแบบว่าอยู่นิ่งๆเงียบ ให้ เอฟ ซี ได้ยินแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเข้ากล้องหรือเปล่า เสียงค่อนข้างที่จะไกล มากๆ คนออกไม่แน่ใจว่าดอกอันนี้มันร่วงมาจากไหน มันดอกกล้วยไม้สีม่วงนะสวยมาก ร่วงเต็มเลยนะ ก็สำหรับแม่แม่ เอฟ ซี คนไหนนะคะที่สนับสนุนเรื่องผลไม้มานะคะ เดี๋ยว อ๋อมจะขอ ไปซื้อของในวันศุกร์นะคะเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยจะมีตลาดใหญ่นะคะทุกคน ก็มี เอฟ ซี นะคะฝากซื้อทุเรียนด้วย เดี๋ยวครั้งนี้ออมไปออมจะแกะมาให้เลยนะ ทุเรียนไม่แบกไปเป็นลูกเลยนะ จริงๆนะอยากแบกไปเป็นลูกเพราะว่า จะได้ให้ท่านเห็นด้วยเนาะว่า ผลไม้ชนิดนี้มีลักษณะยังไง ไปละทุกคน เดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่า ตอนนี้นั่งพักนานละ ระหว่างทางกลับนี่ก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะ คนแปลกมากทำไมชุดดาวเรืองมาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ ตกใจ เดี๋ยวเรากลับไปทำบุญให้เขาดีกว่าเนาะ เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลืออะไรสักอย่างแหละ เพียงแค่เราไม่รู้นะเขาจะต้องการสื่อสารอะไร เถาวัลย์ เดี๋ยวยังไงอมขออนุญาต ปิดกล้องแล้วก็เดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน วันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร มาเจอชุดดาวเรืองก็ตกใจไปละ ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แปลกมาก ป่าคนละที่เลยนะ ที่เจอดาวเรืองในป่าคนละที่เลยนะ เชียร์ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้อง ก็เดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่า ฝาก วี เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ออมด้วยนะคะ ไม่กดข้ามโฆษณา support ออมอีกหนึ่งช่องทางนะคะ